การก่อกีหุนหลังขัางเก้ายกมเว่าเอาตอนผู้เกิดรุ่นบุญกุศลสัง่งโบร่านทานโบไรละสลระของกินท่านสืบสารน่านมือผู้คนถือศีลสัส่งทาง,ทางข้างเที่ยวทองเทียนแต่งตอง้องหล่องสำรองไวเมื่อตายแมนสิทุกอยากให้ไท่ไก่เพ่นบลำผู้ใ่ซอยสู้ซอยซำน้ำคำลูกหลานการเก้านั่นคันเห็นเป็นสุขคักบ่หูจักมาคุณคุณท่านกระเลียนโด คนพลัดบา้านสั้นซ้มลมป่วยหอดข้าซวยป่วยไข่ไผหูกระซอยกันคนอีสานนั่นอาลี่ทวนทีจวบมือนีดีให้คักหลายมีรอยยิ้มอารมณ์ดีน้องพีบอมีขาบอบมีตีมีเตสู้ซอยสัง่งเมืองบานสืบสารสุขสมแล้วเมืองใดบ่มีทออีสานนออบานขอ่ขอยเขาย่องก้าวขานสาวสวยลำงามใจกายยากของ น้ำละม่องอยากได้ไปให้อีเม์แง่งมองเด้ของเด็กหน่อยน่ายน้างสอนไงผ้ากันลังลายลาย,ลายเลียนรูวิทยาเติบในก้าการกอข่มดีผองไพ่พันพวกเว้นไก่หนาสงสอยสั่งสอนโยมให้โหป้องเหตุข้องเก่าหยุดยัง่งย่งเยื่อต่อใหยผองไท่เท่าเธอทุ่นพุทธศาสตร์ลาดสลอนซอยสั่งเมืองบานสืบสารทันเอ้ย ให้ทุกท่านเที่ยวทองเมืองอีสานใจสะลาลนลือนลมลงเรื่องเมืองบ้านสามสายนา้ำเนื่องน้องน้ำท่าโขงชีมูนผ่านเลี่ยงลงเลี้ยวลวดไหลไหลเรื่องเรื่อยลวดล่งหลองลมโขงคุนขาวขวงข่อยหัวขำขาดแค้นแดนดงดาวดูดีลวดเด่นให้เล่าเป็นพี่น้องหน้นานเนินนับหนึ่งมาพี่น้องเลย